ป๊า พี่น้องเอ้ยนะครับ ข้อยลงคลิปไปประมาณเดือนหนึ่งครับพี่น้องครับ ที่ว่าแรงงานลาวเข้ามาเฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพฯนะครับ กำลังหลั่งไหลเข้ามา ผมลงไปเดือนเดียวครับพี่น้องครับ คนเบิ่งตั้ง 400,000 พี่น้องเอ้ยนะครับ 400,000 กว่าสิ 500,000 แล้วนะครับพี่น้องครับ แล้วก็คนกดไลค์นี่ประมาณ 6,000 พี่น้องเอ้ยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์นี่ประมาณ 1,000 กว่านะครับ คือคอมเมนต์นี่มีแต่แบบ โอ้โห แบบ มีแต่เว้าแบบแนวดีๆนะครับ มีแต่ว่ายินดีต้อนรับพี่น้องคนลาว ยินดีต้อนรับพี่น้องแรงงานลาวนะครับ แล้วก็ยังถามอีกบอกว่า มีแรงงานลาวบ่ อยากได้คนงานลาวนี่มาเฮ็ดงานนำ โอ้ หลายแฮงพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องคนไทยนะครับ ที่ต้อนรับแรงงานลาวนะครับ ขนาดนี้นะครับพี่น้องครับ คือแบบว่ามันบ่คาดคิดนะพี่น้องครับ นะครับ มันบ่คาดคิด คือแบบว่าลงไปนี่ ขอแค่คนเบิ่ง 200-300 ก็พอแล้วครับ แม่นนะครับ แต่ว่ามันเกินคาดพี่น้อง เกินคาด คือแบบว่าคนเบิ่ง 400,000 500,000 นะพี่น้องครับ นะครับ โอ้ พี่น้องครับ ก็ขอบคุณพี่น้องคนไทยหลายๆนะครับ พี่น้องครับ ที่ต้อนรับพี่น้องคนลาวนะครับ ป๊า พี่น้องเอ้ย
มีหลายรอบแล้ว
สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ กราบสวัสดีนะครับ พี่น้อง FC บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยนำเด้อครับผมนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งช่องนี้นะครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับ กะบ่น่าเชื่อพี่น้องเอ้ยนะครับ บ่น่าเชื่อหลังจากที่ผมลงคลิปนะครับ ที่ว่าแรงงานลาวนะครับ ที่กำลังสิเข้ามาเฮ็ดงานในประเทศไทยครับพี่น้องครับ นะครับ แล้วก็ขอฝากแรงงานลาวนะครับ ให้พี่น้องคนไทยนี่นะครับ ว่าขอฝากแรงงานลาวเด้อนะครับผมนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวแน่นะครับ พี่น้องครับ แต่พี่น้องครับ บ่คาดคิดครับพี่น้องครับ คือต้องบอกว่าเกินคาดครับพี่น้องครับ นะครับ ต้องบอกว่า มีผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคนครับพี่น้องครับ ฝั่งไทยครับพี่น้องครับ บอกว่ายินดีต้อนรับพี่น้องคนลาวนะครับ ที่กำลังสิเข้ามาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยครับพี่น้องครับ ดีใจครับพี่น้องครับ ดีใจแล้วก็ปลื้มตื้นตันแทนนะครับพี่น้องครับ ที่พี่น้องคนไทยนะครับ ที่นายจ้างคนไทยนี่ต้อนรับแรงงานลาวนะครับ ที่แบบว่า บอกว่า คือแบบว่ามันหลายคอมเมนต์แฮงพี่น้องครับ นะครับ ผมเพิ่งปล่อยคลิปนี้ออกไปประมาณเดือนหนึ่งพี่น้องครับ นะครับ แต่คนเบิ่งก็ประมาณ 400,000 ครับพี่น้องครับ 400,000 นะครับ คนกดไลค์นี่ก็ประมาณ 6,000 กว่าพี่น้องเอ้ยนะครับ 6,000 กว่า แล้วก็คอมเมนต์นี่ก็ประมาณ 1,000 กว่าๆ พี่น้องเอ้ยนะครับ คือต้องบอกว่าหลายแฮงพี่น้องครับ สำหรับผมเนี่ย สำหรับผมนี่ โอ้โห คลิปนี้ถือว่าแบบดีใจครับพี่น้องครับ ดีใจนะครับ ดีใจคนเบิ่งหลาย แล้วก็คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นี่คือแบบว่าให้กำลังใจ แล้วก็มีแต่คนบอกว่า ต้อนรับ ยินดีต้อนรับพี่น้องฝั่งลาวนะครับ ถ้าหากว่าบางคนก็บอกว่า ถ้าหากว่าผู้ใดบ่มีงานบ่มีการเฮ็ดเข้ามาฝั่งไทยแล้วให้ติดต่อหานะครับ ให้ติดต่อหาบอกว่า สิเอาไปเฮ็ดงานนำจั่งซี้นะ โอ้ หลายคนแฮงพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ คือนี่พี่น้องอะ คนเบิ่งนี่ก็ประมาณ นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่คนเบิ่ง 400,000 กว่าพี่น้องครับ 400,000 กว่านะครับ 400,000 กว่า เพิ่งปล่อยไปเดือนเดียวเองเนี่ยนะครับ แต่คอมเมนต์พี่น้องนะครับ คนกดนี่ กดไลค์นี่พี่น้อง กดไลค์นี่ก็ กดไลค์ประมาณ 6,000 เอ้ย ประมาณ 1,000 ประมาณ 1,000 นะครับ เอ้ย กดไลค์นี่ประมาณ 6,000 พี่น้องครับ กดไลค์นี่ 6,000 นี่พี่น้องเอ้ย นะครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่บ่พี่น้อง นี่บ่ กดไลค์นี่ 6,000 พี่น้องเอ้ยนะครับ แต่ว่าคอมเมนต์พี่น้องเอ้ยนะครับ คอมเมนต์นี่ประมาณ 1,000 กว่าพี่น้องเอ้ยนะครับ ผู้ใดเข้ามาคอมเมนต์ในนี่ผมต้องบอกว่ามันหลายแฮง ผมตอบเกือบทุกคนพี่น้องเอ้ยนะครับ กดไลค์ให้เกือบทุกคนเลยพี่น้องครับ นะครับ กดไลค์ให้เกือบทุกคนเลยนะครับ แต่ว่าบางคนบางท่านก็ ผมบ่ได้ตอบคอมเมนต์ หรือว่าผมบ่ได้กดไลค์กลับ ก็ผมกราบขอโทษพี่น้องคนไทยหลายๆ นะครับ ที่บ่ได้ไปกดไลค์ตอบหรือว่าคอมเมนต์ตอบนะครับ แต่บางคอมเมนต์นี่คือผมตอบเกือบทุกคอมเมนต์เลยพี่น้องครับ ขอบคุณ ขอบคุณเกือบทุกคอมเมนต์นะพี่น้องครับ นะครับ ก็ดีใจพี่น้องเอ้ยนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตเลยเด้อพี่น้องครับ ที่ได้ยินคำที่ว่าพี่น้อง พี่น้องคนไทยเนี่ยบอกว่าต้อนรับ ยินดีต้อนรับพี่น้องคนลาวนะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องแรงงานลาวนะครับ ที่กำลังสิเข้ามาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยนะครับ โอ้ คอมเมนต์นี่หลายแฮงพี่น้อง เดี๋ยวผมสิอ่านให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ นี่คอมเมนต์นี่บอกว่า นายจ้างไทยรับแรงงาน ยินดีต้อนรับแรงงานลาวทุกๆคนที่กำลังจะเข้ามาทำงานอยู่ในประเทศไทย โอ้ คอมเมนต์นี่แบบ โอ้โห ดีใจแฮงนะครับ แต่บางคอมเมนต์กะอาจสิมีตอบโต้ว่า นายจ้างไทยรับแรงงานเขมร ตรวจสอบด้วยนะครับ บางคอมเมนต์กะเนาะพี่น้องเนาะ บางคอมเมนต์ก็บอก ไม่ต้องรับแรงงานเขมรแล้วนะ รับแรงงานลาว เพราะว่าแรงงานลาวเนี่ยพูดกันรู้เรื่อง พูดกันรู้เรื่อง แล้วก็คุยกันแบบเหมือนภาษาพี่น้องลาวไทยจั่งซี้นะครับพี่น้องครับ เพราะว่าคนลาวคนไทยนี่สิเว้ากันฮู้เรื่องนะพี่น้องครับ สิเว้ากันฮู้เรื่องนะครับ สิเว้ากันฮู้เรื่อง เว้าภาษาเดียวกันก็ได้นะครับ ขนาดภาคกลางนี่ ขนาดภาคกลางนี่ เวลาคนลาวเว้านี่ก็ฮู้เรื่องเลยพี่น้องครับ เพิ่นฟังออกนะครับ บางท่านก็ยินดีต้อนรับพี่น้องคนลาวทุกๆคนเลยนะครับ ถ้าไม่มีงานทำก็มาทำที่บ้านก็ได้นะครับ บางคนก็ติดต่อมาเด้อพี่น้องครับ นี่เห็นบ่ พี่น้องเอ้ยนะครับ บางคนก็ติดต่อมานี่ครับ ติดต่อมาบอกว่าอยากได้แรงงานลาวนี่ไปทำนำ แล้วก็อยากได้แม่บ้าน หยังผู้หลายแฮงพี่น้องเอ้ยนะครับ บางคนก็บอก โอ้ แบบดีใจ บอกว่าดีใจ พี่น้องคนลาวจะได้มีงานทำ เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวลาวทุกคนนะครับ สู้ๆ นะครับ โอ้โห แบบ คือแบบว่ามันบ่มีคำแบบว่าสิเว้าอะนะพี่น้องครับ บ่มีคำสิว่าบรรยายนะ มีแต่คำว่าขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องคนไทยทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็ให้กำลังใจพี่น้องแรงงานลาวนะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ ผมลงไปบ่กี้นี้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องครับ มีหลายรอบแล้ว นี่พี่น้องเห็นบ่ครับ นะครับ คือผมลงคลิปนี้ไปก็ประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับพี่น้องครับ เดือนกว่าๆแล้ว แต่ว่าพี่น้องคนไทยนี่ให้ความตอบรับอย่างดีเลยนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาเบิ่ง แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ โอ้ บ่มีเลยนะครับพี่น้อง บ่มีคอมเมนต์ว่าที่แบบเสียๆหายๆ บ่มีเลยพี่น้องครับ นะครับ บ่มีเลยนะครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง
สิ่งที่พี่น้องเห็นเนี่ยบ่แม่น
เนี่ย
มีแต่คนลาวล้วนๆเด้พี่น้องครับ นะครับ มีแต่คนลาวล้วนๆเด้พี่น้องครับ กำลังหลั่งไหลแบบหลายแฮงพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่ครับ หลายแฮงพี่น้องครับ กำลังสิเดินทางพี่น้องเอ้ยนะครับ เดินทางไป มื้อนี้ผมมาอยู่ที่
นี่เห็นบ่พี่น้อง คือแบบว่า โอ้โห แบบ คอมเมนต์นี่แฮงมือพี่น้องเลยนะครับ คอมเมนต์นี่บอกว่า ยินดีต้อนรับพี่น้อง สปป.ลาว สู่พื้นแผ่นดินไทยนะครับ คิดดีทำดี ซื่อสัตย์สุจริตอยู่ในกรอบของกฎหมายประเทศไทยนะครับ โอ้ พี่น้องครับ แล้วก็ลาวเป็นเมืองพุทธ อัธยาศัยดีนะครับ แบบได้ฟังได้อ่านแต่ละคอมเมนต์นี่ โอ้โห แบบพี่น้องเอ้ยนะครับ คือแบบว่าดีพี่น้องเอ้ย เห็นด้วยครับ ไทยลาวรูปร่างหน้าตาภาษาคล้ายกันนะครับ ฟ้าวเข้ามาเด้อพี่น้อง สปป.ลาว ว่าซั่นนะครับ ไผอยากทำงานหาเงินในไทย ว่าซั่น โอ้ย ดีใจเนาะ ดีใจ ดีใจแฮงพี่น้อง คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ โอ้ เว้าม่วนแฮงพี่น้องนะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องคนลาวทุกคนนะครับ คนไทยยินดีต้อนรับ ขอให้ตั้งใจทำงานนะครับ โอ้โห คอมเมนต์หลายแฮงพี่น้องนะครับ โอกาสแรงงานลาวมาแทนแรงงานเขมรแล้ว มีงานมีเงิน สุขภาพร่างกายแข็งแรง โอ้ สาธุพี่น้องเอ้ยนะครับ คือเว้าดีแฮงพี่น้องอะ ลูกจ้างนายจ้าง ลูกค้าพ่อค้า พวกเราต่างพึ่งพาอาศัยกันและกัน โอ้ พี่น้องเอ้ยนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ คือคอมเมนต์นี่พี่น้องเอ้ยนะครับ คือคอมเมนต์นี่ โอ้ มีแต่คอมเมนต์แบบดีๆเลยเด้พี่น้องเอ้ยนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ บ่มีคำว่าคอมเมนต์ที่แบบเสียๆหายๆพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่ผมกล้าโชว์เลยนะครับ ผมกล้าโชว์เลยว่า นี่ พี่น้องคนไทยนี่คอมเมนต์นี่ดีมากพี่น้องเอ้ย ดีแฮงเลย ดีอีหลีเด้อพี่น้องนะครับ ดีเบิด บ่มีแนวสิเว้านะพี่น้องครับ คือแบบว่าการเว้าการจาของพี่น้องคนไทยนี่ คือเขามีแบบว่า คือเขาเป็นคนที่แบบว่าเรียนสูงนะพี่น้องครับ เรียนสูงแล้วก็คำเว้าคำจาดี มีอัธยาศัยดีนะพี่น้องครับ นะครับ มันก็เลยแบบว่าทำให้แบบ ผมตื้นตันใจนะครับพี่น้องครับ นะครับ โอ้ พี่น้องเอ้ยนะครับ ผมสิเก็บคอมเมนต์นี้ไว้ บ่ลบเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ นะครับ ผมสิเก็บคอมเมนต์นี้ไว้แบบบ่ลบไปไสพี่น้องเอ้ย ผมสิบ่ลบคลิปนี้เลยพี่น้องครับ เพราะว่าผมตื้นตันใจแฮงครับพี่น้องครับ นะครับ นะครับ เกือบหงายหลัง โอ้ พี่น้องเอ้ยนะครับ เก้าอี้มันหักพี่น้องเอ้ยนะครับ โอ้ ดีใจครับพี่น้องครับ นะครับ นี่ มันมีอันนี้คลิปหนึ่งเลยพี่น้อง อันนี้คลิปหนึ่งเลยพี่น้องครับ คลิปนี้คนเบิ่งก็ประมาณ 100,000 พี่น้อง 2 สัปดาห์ 2 อาทิตย์ครับพี่น้องครับ ผมลงไปนี่นะครับ ครับ 100,000 แล้วก็คนกดไลค์นี่ก็ประมาณ 1,000 กว่าๆ ครับพี่น้องครับ อันนี้นะครับ นี่ครับ โอ้ ดีใจครับพี่น้องครับ นะครับ กะขอบคุณพี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่น้องคนไทยทุกๆ คนนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ เข้ามากดติดตาม กดซับสไครบ์ให้กำลังใจผมนะครับ กะขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ พี่น้องครับ ผมกะบ่มีอิหยังสิแบบว่าตอบแทนพี่น้องนะครับ มีแต่คำอวยพรนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณ แค่นั้นเองนะครับ พี่น้องครับ กะพี่น้องคนลาวสิตั้งใจทำความดีนะครับ ตั้งใจหาเงินหาคำอยู่ในประเทศไทยครับพี่น้องครับ ก็ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจครับ ขอบคุณครับ